สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมใน iq option นะครับ วันนี้เราจะมาเทรดกันต่อนะครับผม เราจะมาดูกันเลยนะ วิเคราะห์กราฟกันต่อนะครับผม กราฟวันนี้ให้ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้โห น่ากลัวนะ มีไส้เยอะอย่างงี้ นี่นี่เราดูนี่ จะลงได้หรือเปล่านะครับ ขึ้นละ เดี๋ยวเราดูกันไปเรื่อยๆนะ วิเคราะห์กันไปเรื่อยๆ ขึ้นไปแล้ว ติดแนวอะไรเปล่า ให้เราจะยังไม่กดนะครับ นี่กดไปเลย กดไปแล้วนะครับ ที่ผมกดเพราะว่าอะไรเหรอ เพราะว่าแท่งนี้ลงมา มีแรงขายดันลงมา แล้วก็ แท่งนี้มีรีเจ็คผมก็เลยกด แต่ไปติดตรงนี้นะ เราดูว่าจะลงไหม หมดเวลา ตามที่เราวิเคราะห์ไว้ผิดพลาดได้ครับ ไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ จะลงหรือเปล่านะ ดูที่มีแนวหรือเปล่า เออ น่าจะลงนะ อ๋อ มันรีเจ็คแนวนี้นี่ แล้วก็เด้งขึ้นไป แล้วก็ทุบลงมา มีแรงขายทุบลงมาอย่างแรง โอเคนะ บินไปนะ ไม่ต้องซื้อ ทะลุแนวไปเลย บินนะครับไปนี้ อย่างที่เราวิเคราะห์ไว้ ผมจะกดลงต่อไม้นี้นะ ที่ผมกดลงเพราะว่ามันทะลุแนวนี้นะ มันน่าจะมีแรงขายทุบลงมาอีก เนี่ยทะลุหนึ่ง สอง แนว แนวรับกลายเป็นแนวต้าน แล้วขึ้นไปรีเจ็คก็ลงมา น่าจะมีแรงขายทุบลงมานะตอนจบ แต่ต้องรอดูนะ ว่าจบเวลาจะจะวินหรือเปล่า มีแรงขายเข้ามามหาศาลเลยนะครับ รอดูตอนจบว่าจะวินหรือเปล่านะครับ ไม่น่า โอ้โห โอ้โห มีแรงซื้อเข้ามาตอนสุดท้าย จะวินไหม โอเค วินไปนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันต่อนะ ดูอย่างแนวนี้ก่อน โอ้ มีแรงซื้อขึ้นมา เด้งโดนโดนแนวรับเด้งขึ้นอย่างแรง <coughs> กดไม่ทันนะ วางแนวไม่ทันเมื่อกี้ เข้ามาเห็นช้าไป ไม่เป็นไรนะ อันนี้ล่ะ วางแนวต้านไว้ก่อน ทะลุแนวต้านไปแล้ว นี่ติดแนวนี้ <coughs> ทะลุไปแล้ว ผมมีแรงซื้อเข้ามามหาศาลเลยนะครับผม สีแท่งอะจะพักตัวหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ถ้า reject ผมจะกดนะ ดูก่อน โอ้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  reject เว้ย ไม่เอาอะ กดไปทันนะทุกคน โห นี่ยังลงต่ออีกนะ ลงยังแข็งแรงเลย ไปหาแนวนี้แน่ ประมาณเนี้ย อ่ะลงพักตัวนะ ขึ้นไปเยอะแล้ว มีแท่งพักตัวซะบ้าง เราจะไม่กดนะ เราต้องวิเคราะห์ก่อน ขอลองตีหน่อย <coughs> ก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นเหมือนเดิมเนาะ อืม ไซเวย์ ไม่ใช่ขาขึ้น อันนี้ก็ไซเวย์นะทุกคน ไซเวย์ในกรอบนี้ อันนี้เป็นเทรนขาลงแล้ว ขึ้นไปเยอะแล้ว เป็นเทรนขาลงบ้าง มีแรงซื้อเข้ามา พยายามดันกลับไป แรงขายทุบลงมา ผมกดลงนะ มาเนี่ย ผม ผมวิเคราะห์ ผมว่าน่าจะลงมาหาแนวรับนี้ ที่ผมวิเคราะห์นะ แต่ไม่รู้ว่าจะวินหรือเปล่านะ เพราะว่ามันมีแรง ขายพยายามดันลงมา โอ้ แต่มีแรงซื้อดันกลับขึ้นไปว่ะ อาจจะขึ้นก็ได้นะไม้นี้ ต้องรอชมนะ มันจะลงไปหาแนวรับหรือเปล่า แนวรับหรือเปล่า แนวรับหรือเปล่า หรือว่าจะพักกลายเป็นโซนพักตัวอยู่อย่างนี้ก่อน มีสิทธิ์สูงนะไม้นี้ มีสิทธิ์แพ้สิ กลายเป็นแท่งพักตัวไปซะงั้น โอเคนะ รอไปไม่เป็นไร อืม ที่ผมกดลงเพราะว่า เออ แท่งนี้มัน มีแรงขายทุบลงมานะ ผมก็เลยกดลง แต่ว่าไม่แน่นะ มันไปกดโดนนี่มันจะรีเจ็คแล้วเด้งขึ้นหรือเปล่านะ โดนชนแนวเนี่ย ต้องรอชมนะครับ อืม นั่นไง มาแล้ว ความพ่ายแพ้ ตอนนี้เป็นโซนพักตัวนะ ต้องระวังหน่อย ต้องใจเย็นๆ ลอสไป ไม่เป็นไรนะ เราจะ เปลี่ยนเป็นสามก่อน สามเหรียญ สามเหรียญ อ้าว เดี๋ยวดูทางนี้นะ ถ้าปิดแบบนี้ผมจะกดลงนะ แท่งต่อไป ว้าว มีเชิดเหนือขึ้น งานเข้าแล้วครับ ต้องรอดูนะครับว่าจะลงไหม หรือว่ามานี้เราจะ พลาดแล้วทุกคน ขึ้นไปตามเทรนเหรอ รอชมนะ อันนี้ทะลุแล้ว เอาบินไปนะทุกคน ผมเปลี่ยนยอดเงินเป็นหนึ่งเหรียญก่อน ลงต่อเลยนะ แค่นี้ ทำไมผมถึงกดลงเหรอ เพราะมีแรงขายทุบลงมา สองแท่ง ผมก็เลยกดลง แต่แท่งนี้พยายามจะดันขึ้นไปหาแนวต้านนี้นะครับทุกคน ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะ มีแรงขายพยายามทุบลงนะ มาดูว่าจะทุบได้หรือเปล่านะครับ อีกสิบเจ็ดวิ โอเควินนะทุกคน แรงขาย ได้ได้ราคาดีนะ ตอน reject ขึ้นไปพอดีแล้วก็กด โอ้แท่งนี้ ผมอยากกดลงมากเลย ที่ผมกดลงเพราะว่าแท่งนี้มันลง ผ่านแนวแนว trend line มาแข็งแรงแล้ว ผมว่ามันน่าจะวิ่งลงต่อไปหาแนวรับนะ ถ้าผมวิเคราะห์ไม่ผิดพลาดนะ ต้องรอดูนะ แล้วมันมีเส้นกิดอยู่ reject แต่ว่าไม่ลงนะ มีแรงขายขึ้นมา ต้องรอดูนะ อีกยี่สิบกว่าวิ ดูซิจะปิดแดงไหมแท่งเนี้ย ผมมั่นใจว่าจะปิดแดงนะ แต่ มันก็ไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แล้วนะ การวิเคราะห์ของเราก็ต้องวิเคราะห์ตามเกม แดงมาแล้วนะ โอเคปิดแดงนะทุกคน น่าจะปิดแดงนะแท่งเนี้ย โอเคนะวินไปอีกแล้วนะ เราก็จะมาดูกันต่อนะ เออผม วันนี้ผมเทรดไปกี่ไม้เนี่ยโหเยอะอยู่นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไม้แล้วนะ ผมว่าวันนี้เราพอแค่นี้ดีกว่านะทุกคนเราวิเคราะห์กันโอเคละ หกสิบสองหกสิบสามหกสิบสี่หกสิบห้าหกสิบหกวันนี้กำไรสี่เหรียญนะโอเคละ ถ้าเกิดใครอยากจะเทรดแบบนี้นะผมได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมก็กดเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับ ถ้าเกิดติดอะไรสงสัยอะไรผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะคลิปการสมัครหรือว่าทักมาถามได้นะครับคอมเมนต์มาถามได้นะครับทุกคน ก็วันนี้ก็ขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับ